ทุกคน อันนี้หลายคนรอคอย3ราศีนี้นะคะทุกคน เป็นราศีที่ทุกคนไปเตรียมนะ ไห ถัง หม้อหรืออะไรก็ได้กระเป๋า ตู้เซฟไว้เยอะๆนะคะเตือนไว้แล้วนะเตือนไว้แล้วนะเพราะ3ราศีนี้ค่ะทุกคน จะได้รับโชคใหญ่ จะได้รับเรื่องอะไรฟุกๆจะได้บ้านจะได้รถจะได้ทรัพย์จะถูกหวยจะได้ทรัพย์มรดก เกี่ยวกับทรัพย์ล้วนๆเกี่ยวกับทรัพย์ล้วนๆเลยค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการค้าขายนะคะหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับค้าขายได้นะคะแต่มันเกี่ยวกับทรัพย์อะนะคะทรัพย์มรดกหรืออะไรก็ได้ราศีนั่นก็คือ มังกร เมษและพิจิกค่ะ นะคะยินดีด้วยกับมังกรเมษและพิจิกนะคะสามราศีนี้จะเป็นเศรษฐินีหน้าใหม่นะคะในเดือนกันยาถึงธันวาเตรียมตัวจะถูกรางวัลใหญ่เตรียมตัวจะได้เงินแบบฟุกๆเตรียมตัวสามีเปย์หนักมากเตรียมตัวเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับที่ดินถ้าทำอสังหาจะมีคนมาติดต่อซื้อที่ทางคุณนะถ้าสมมุติว่าคุณ จะบอกขายที่ขายได้แน่นอนถ้าคุณจะซื้อรถได้ซื้อแน่นอนจะซื้อบ้านได้ซื้อแน่นอนอยากปลดหนี้ได้ปลดแน่นอน จงเชื่อให้มากพอ ทุกคนคะศาสตร์ที่ครูบอกคุณต่างๆเหล่านี้มีที่มานะคะไม่ได้พูดเล่นได้ ศาสตร์ที่ครูบอกคุณเป็นศาสตร์ของ12ราศีนะคะเป็นศาสตร์ของ12ราศีแล้วแต่เลยว่าเขาจะดูจากดวงดาวอะไรดูว่าดูแบบไหนแต่ละหมอแต่ละคนก็จะดูแตกต่างกันไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนื้อความเนื้อเรื่องก็จะไม่ต่างกันมากนะคะเพราะสุดท้ายเขาอ่านตามดาวค่ะ บอกไปแล้วจงเชื่อให้สุดใจว่าคุณได้สิ่งนั้นนะคะแล้วมันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเพราะคุณรับรู้ไปแล้วนี่นะคะแล้วมันจะออกฤทธิ์อย่างชัดเจนเลยตั้งแต่เดือนกันยาถึงธันวากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนนะคะเพราะฉะนั้นนะให้ไปหมดแล้วนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะความทุกข์โยนมันออกไปอะไรที่เป็นความสุขดึงมันเข้ามาเหมือนที่ครูเป็นนะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่า ชีวิตดี ดีเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ